สวัสดีครับทุกคนครับ เริ่มต้นทุกคนเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเลยก็ได้ครับ ผมลองทดสอบใส่หัวตารางเข้าไปก่อนครับ ตามด้วย no จุดครับ แล้วตามด้วยมันครับ แล้วสุดท้ายสมมุติว่าเป็นตัวเลขเน็ตแล้วกันครับทุกคน หลังจากนั้นคลิกไปที่ช่อง ซี สอง แล้วใส่คำว่า Jan เข้าไปครับ Enter ครับ หลังจากนั้นตั้งข้อสังเกตเลือกช่อง ซี สอง เหมือนผมครับ แล้วเล็งไปที่ด้านล่างขวาตรงนี้ครับ สังเกตเครื่องหมายบวกครับ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วลากลงไปด้านล่างตั้งข้อสังเกตไหมครับ มี guideline เรียบร้อยเลยครับทุกคน ผมขอจบที่ December ครับ ปล่อยเมาส์ครับ step ต่อไปทุกคนครับ ตรงนี้ก็คือตัวเลขนั่นเอง เช่น ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ สอง แต่ผมขี้เกียจใส่เลข สาม เลข สี่ เลข ห้า เลข หก ใช่ไหมครับ ผมทำอย่างนี้ทุกคน ผมเลือก สอง ช่องนี้เลยครับ แล้วเล็งด้านล่างขวาตรงนี้อีกครั้ง เป็นเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นทุกคนครับ double click ครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ ผมขอ undo เห็นไหมครับ เราสามารถทดสอบด้วยการลองผิดลองถูก ถอยหลังกลับกลับสู่ หนึ่ง สอง อีกครั้งทุกคนครับ แล้วเล็งตรงนี้อีกทีนึง ใช้เมาส์รูดได้ไหมครับ ได้เหมือนกัน undo อีกทีครับ เพราะนั้นเริ่มต้นทุกคนก็ต้องมานั่งซักซ้อมแบบนี้ก่อนครับ เพื่อสร้างความคุ้นชิน ค่อยๆ ปรับตัวนะครับ อ่ะ สรุปแล้วผมเลือกเลข หนึ่ง เลข สอง แล้วเล็งตรงนี้เครื่องหมายบวก double click ครับ นี่คือความฉลาดของ Excel ทุกคนครับ ต่อไปผมอยากได้ quarter ตรงนี้ทุกคนครับ อย่างเช่นเดือน Jan ถึง March นี่คือ quarter หนึ่ง นี่คือ quarter สอง ใช่ไหมครับ quarter สาม ผมต้องการกรอกทีเดียวพร้อมกันทั้ง สาม ช่องนี้ทุกคนครับ เอ สอง ถึง เอ สี่ เลือกเลยครับ แล้วพิมพ์คำว่า คิว หนึ่ง หลังจากนั้นผมต้องการเอา คิว หนึ่ง ที่พิมพ์อยู่ตอนนี้ใส่เข้าไป สาม ช่องที่เลือกทุกคน ทุกคนต้องกดปุ่ม สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือ Control ค้างไว้ แล้วตามด้วย Enter ครับ Control Enter ทดสอบอีกครั้งทุกคนครับ เลือก สาม ช่องต่อไปครับ เอ ห้า ถึง เอ เจ็ด ครับ แล้ว คิว สอง Control Enter ต่อไปครับ สาม ช่องต่อไปทุกคนครับ Q เท่าไหร่ครับ คิว สาม Control Enter สุดท้ายทุกคนครับ สาม ช่องสุดท้ายครับ คิว สี่ Control Enter นี่คือภาพแรกทดสอบง่ายๆแบบนี้เอาเรื่องใกล้ๆตัวมาใส่เข้าไปก่อนเลยครับทุกคนครับ step ต่อไปตัวเลขที่สนใจ สมมตินี่คือยอดขายสุทธิก็ได้สมมติครับ แต่ผมขี้เกียจมานั่งกรอกตัวเลขครับ สมมตินะถ้าเกิดว่าผมขี้เกียจมานั่งกรอกตัวเลขแบบ manual ทุกคนเชื่อไหมครับว่า Excel เขาเตรียมสูตรสำเร็จรูปทุกคนพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ หมายถึงการคำนวณหรือว่าสูตรก็ได้ทุกคนครับ ผมต้องการใส่คำว่า rand ra ก็ได้ทุกคน แล้วทุกคนลองตั้งข้อสังเกตที่คำว่า rand between Random number between the number you specify แสดงว่าเป็นการสุ่มตัวเลข ใช้ในกรณีที่เราต้องการทดสอบตัวเลข แต่ขี้เกียจพิมพ์เข้าไปด้วยมือของเราเอง ใช้ตัวช่วยทุกคนครับ rand between ครับ ดับเบิลคลิกแบบผมก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับก็เปิดวงเล็บให้เราอัตโนมัติทุกคน แล้วที่เหลือทุกคนค่อยๆตั้งข้อสังเกตจากการดูครับ เช่น bottom น่าจะแปลว่าอะไรครับ start ใช่ไหม top ก็คือน่าจะแปลว่า end ใช่ไหมครับ ตัวเลขเริ่มต้นตัวเลขสุดท้ายก็ว่ากันไปใช่ไหมครับทุกคนครับ ผมก็ใส่เข้าไปสมมุติเป็นเลข สิบ ใส่คอมมาเห็นไหมครับ ผมต้องการให้ Excel ช่วยสุ่มตัวเลขตั้งแต่เลข สิบ จนถึง หนึ่งร้อย สมมุติครับ ผมก็ใส่เข้าไป หนึ่งร้อย แล้วสุดท้ายผมก็ปิดวงเล็บ Enter ทุกคนครับ หน้าจอของผมกับทุกคนอาจจะได้ตัวเลขไม่ตรงกัน เพราะเป็นการสุ่มทุกคนครับ ผมคลิกลงไปในช่อง ดี สอง จะเป็นการเลือกธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าผมดับเบิลคลิกเข้าไปในช่อง ดี สอง ทุกคนเห็นไหมครับ จะเป็นการเปิดสูตรขึ้นมาครับ เผื่อว่าผมต้องการปรับแต่งตัวเลขแก้ไขตัวเลข อย่างเช่นผมต้องการเริ่มต้นที่ สิบห้า จนถึง หนึ่งร้อย อย่างนี้ครับ แล้ว Enter ครับ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมเป็นการสุ่มไปเรื่อยๆทุกคนครับ แล้วที่เหลือผมก็เลือกต้นฉบับในช่อง ดี สอง ใช่ไหมครับ แล้วเล็งตรงนี้ทุกคน แล้วดับเบิลคลิกครับ หนึ่ง สอง สาม จบข่าวครับทุกคน เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสูตร เพราะนั้นถ้าผมเลือก ดี สอง อีกครั้ง และผมเล็งด้านล่างขวาตรงนี้อีกครั้ง ดับเบิลคลิก เขาจะเป็นการคำนวณใหม่ตลอดเวลาเลยทุกคนเห็นไหมครับ ผมเลือก ดี สอง อีกครั้ง แล้วเล็งด้านล่างขวา ดับเบิลคลิก นี่คือความหมายของ rand between ทุกคนครับ ช่วยกรอกตัวเลขให้เราอัตโนมัติ ใช้ในกรณีที่ผมต้องการทดสอบตัวเลข อย่างเช่นในกรณีแบบนี้ครับ และที่เหลือผมอยากเอาสูตร random between ออก ทุกคนตั้งข้อสังเกตเห็นไหมครับ ให้ผมเลือกตรงนี้ทุกคนครับ ลากคลุม แล้วคลิกขวาก็ได้ครับ Copy ทุกคนเห็นไหมครับ คลิกเลือกคำสั่ง Copy ครับ แล้วเล็งอยู่ที่เดิมเลยทุกคนครับ คลิกขวาที่เดิมเลย เลือกคำว่า Paste Special ตรงนี้ครับ แล้วเลือกคำว่า value อ่าผมก็อ่านว่า value แล้วกันนะครับ แล้วคลิกปุ่มโอเค เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้สูตรก็หายไปแล้ว เหลือเฉพาะตัวเลขที่แท้จริงแล้วครับทุกคนครับ ผมกดปุ่ม Escape หลังจากนี้ก็ถือว่าเป็นการ fix ตายตัวแล้วครับ ใน step แรกตอนนี้ผมพาทุกคนมาลองทดสอบ กรอกตัวเลข กรอกข้อความ กรอกข้อมูลใกล้ๆตัวเข้าไป คอลัมน์ที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม คอลัมน์ที่ สี่ จะมีกี่คอลัมน์ก็ได้ ค่อยๆเพิ่มทุกคนเห็นไหมครับ step ต่อไป สมมติว่านี่คือข้อมูลต้นฉบับ แล้วผมต้องการเอาไปใช้งานต่อในชีตต่อๆไป ทุกคนครับ ผมเลือกแบบนี้ก็ได้ หรือผมจะเลือกแบบนี้ก็ได้ครับ ชีวิตมีทางเลือก ลองทดสอบเลือกแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วคลิกขวาตาม เลือกคำสั่ง Copy ครับ และทุกคนตั้งข้อสังเกตด้านล่างตรงนี้ครับ บนหน้าจอครับ New Sheet ครับ คลิกลงไปครับ หลังจากนั้นทุกคนคลิกขวาตามก็ได้ และเลือกคำสั่ง Paste ตัวนี้ครับ คลิกลงไปครับ ปุ๊บเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นลองคลิกเมาส์ออกไปข้างนอกแบบนี้ครับ หลังจากนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความฉลาดของ Excel ครับ ทุกคนครับเลือกข้อมูลช่องใดช่องหนึ่งตรงไหนก็ได้ขอแค่โดนนะครับ แล้วคลิกไปที่ Home แล้วตั้งข้อสังเกตที่คำสั่งนี้ครับ Format as Table คลิกลงไปเห็นไหมครับ ตารางสวยๆทุกคนครับ รูปแบบตารางแบบสวยๆทุกคน สมมติตอนนี้ผมชอบตารางแบบนี้ ผมคลิกลงไป เขาถามเราว่าอะไรครับ มีหัวตารางไหม มี ทุกคนเห็นไหมความฉลาดตอนนี้เขาเดาได้เลยว่าข้อมูลที่อยู่ติดกันทั้งหมด ตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง ดี สิบสาม เลยครับทุกคนครับ ผมว่าหน้าที่ของผมตอนนี้คือตั้งข้อสังเกตแล้วค่อยโอเคดีกว่าใช่ไหมหนึ่ง สอง สามปุ๊บ ถ้าเกิดว่าผมต้องการยกเลิกผมก็ undo ตรงนี้ก็ได้ คลิกครั้งที่หนึ่งเห็นไหม undo ไปเลยทุกคน แล้วทดสอบคลิกออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนี่คือสิ่งที่ผมต้องซักซ้อมกันก่อนทุกคนครับ แล้วคลิกลงไปที่ช่องไหนก็ได้ ขอแค่โดนข้อมูลทุกคนครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะได้นะ ผมก็คลิกลงไปให้โดนข้อมูลครับ แล้วไปที่ Format as Table อีกครั้ง ผมขอเลือกทดสอบใช้งาน นี่คือความฉลาดของ Excel ทุกคน คลิกปุ่มโอเคครับ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปถ้าผมต้องการดูความฉลาดมากกว่านี้ เช่น ตัวเลขเน็ตตรงนี้ผมอยากได้ตัวช่วยในการแยกแยะข้อมูล ให้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าค่าสูงสุด ต่ำสุด หรือค่าที่อยู่กลางๆ ทุกคนครับ ผมก็เลือกคอลัมน์ D dog ก็ได้ หรือผมจะเลือก ดี สอง จนถึง ดี สิบสาม ก็ได้ อย่าลืมนะครับ เราสามารถทดสอบได้ว่าจะทำแค่ไหน จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ก็ไม่ผิดอะไรทุกคนครับ แล้วไปที่ Home Conditional Formatting แล้วทุกคนเห็น Color Scale ไหมครับ อันแรกทดสอบเลยทุกคนเห็นไหม อันที่สองชี้ก่อนก็ได้ครับ อันที่สามเนี่ยความฉลาดของ Excel ทุกคนครับ สมมติตอนนี้ผมไปที่ Data Bar นะค่อยๆดูทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมครับ สมมติตอนนี้ผมขอเป็น Color Scale แล้วกันครับ เพราะมองเห็นเป็นสีสันเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ สังเกตไหมครับ สีเขียวสุดก็คือตัวเลขมากสุด สีแดงสุดก็คือตัวเลขน้อยสุด ที่เหลือทุกคนก็ใช้ทักษะการตั้งข้อสังเกตครับ หลังจากนั้นทุกคนครับ เมาส์เราตอนนี้ถ้าตั้งข้อสังเกตต่อครับ ผมคลิกไปที่ว่างๆ ทุกคนสังเกตด้านบนแถวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้โดนตาราง แสดงว่า Format as Table เนี่ยคือเป็นตารางไม่ธรรมดา เพราะอะไรครับ พอผมคลิกโดนตารางเมื่อไหร่ปั๊บแถวนี้เห็นไหมมันจะมีคำว่า Table Design ทุกคนครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมคลิกออกไปว่างๆ โล่งๆ โจ้งๆ ไม่มี Table Design ความหมายคืออะไรครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้อะไรเพิ่มเติมจาก Format as Table เนี่ย ให้ผมจิ้มลงไปให้โดนข้อมูลสักช่องก่อนเหมือนเดิม แล้วเล็งไปที่ Table Design คลิกลงไปครับ หลังจากนั้นทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหมครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ Insert Slicer ก็คืออะไรครับ เป็นตัวช่วยในการคัดกรองข้อมูล ทุกคนชี้แล้วอ่านก่อนเหมือนผมก็ได้ครับ แล้วค่อยคลิกลงไป หลังจากนั้นผมเลือกเฉพาะ quarter แล้วกันสมมุติครับ แล้วทุกคนครับคลิกปุ่มโอเค หนึ่ง สอง สาม นี่คือความฉลาดของเขาทุกคนเห็นไหมผมคลิกเฉพาะ คิว หนึ่ง ดูสิ ผมคลิกเฉพาะ คิว สอง ทุกคนดูสิ ความฉลาดของเขาครับ คิว สาม คิว สี่ ถ้าต้องการโชว์ข้อมูลทั้งหมดก็น่าจะสังเกตที่ไอคอนนี้คลิกลงไป อยากดู คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ทุกคนก็นึกถึงสมาร์ทโฟนครับ คลิกเมาส์ไปที่ คิว หนึ่ง ก่อน แล้วลองรูดไปที่ คิว สอง ต่อแบบนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ คิว หนึ่ง ถึง คิว สาม ทุกคนลองทดสอบดูครับ คิว สอง ถึง คิว สี่ และผมก็เคลียร์ฟิลเตอร์ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากดู คิว หนึ่ง กับ คิว สาม ล่ะ ทุกคนคิดว่าผมต้องทำอย่างไรครับ เยี่ยมมากผมคลิกไปที่ คิว หนึ่ง ก่อนครับ แล้วเอื้อมมือไปกดปุ่ม Control ค้างไว้ คลิกไปที่ คิว สาม ต่อทุกคนครับ เพียงเท่านี้ ผมขอเคลียร์ครับ ลองทดสอบอีกครั้ง ผมอยากดู คิว สอง กับ คิว สี่ step แรกผมคลิกไปที่ คิว สอง ครับ แล้ว Control ค้างไว้ คิว สี่ ง่ายๆแบบนี้ แล้ว Excel ก็จะแสดงความฉลาดออกมาให้เราเห็นเลยครับ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ทุกคนครับ ต่อไปผมต้องการดูตัวเลขสรุปว่าแต่ละ quarter เนี่ยได้ผลรวมตัวเลขตรงนี้เป็นเท่าไหร่ quarter สอง ได้ผลรวมของตัวเลขตรงนี้เป็นเท่าไหร่ quarter สาม ได้ผลรวมเท่าไหร่ quarter สี่ ได้ผลรวมเท่าไหร่ ทุกคนครับ เราไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข Excel เขาฉลาดกว่าเครื่องคิดเลขทุกคนครับ หมายถึงว่าเขาประมวลผลได้เร็วกว่านั่นเอง ถ้าไม่เชื่อทุกคน ลองคลิกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งเหมือนผมอีกครั้งครับ แล้วคลิกไปที่ Table Design แล้วทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ Summarize ผมไม่ต้องอ่านทุกอย่างก็ได้ ผมอ่านแค่คำว่า Summarize ก็ได้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นชื่อของคำสั่งเห็นไหมครับ Summarize ก็คืออะไรครับ นำข้อมูลที่เราสนใจไปสรุปนั่นเองครับ อย่างเช่น แต่ละ quarter ได้ยอดรวมเป็นเท่าไหร่ ผมก็เล็งตรงนี้คลิกลงไป แล้วทุกคนก็คลิกปุ่มโอเค หนึ่ง สอง สาม อย่ากระพริบตาครับ เห็นไหมครับ New Sheet ดีที่สุดทุกคนครับ เพื่อลดคำว่าชุลมุนทุกคนครับ แล้วเมื่อกี้เราต้องการดู Summarize Summary ของอะไรครับ Quarter ทุกคนก็ติ๊กเลือก Quarter แล้วตัวเลขสรุปที่ Net ใช่ไหมทุกคนก็ติ๊กต่อที่ Net คงไม่มีใครเลือกทุกอย่างในชีวิตแบบนี้เห็นไหมมั่ว ถ้ามั่วแล้วทำไมดีครับอ่าเอาออกทุกคนเห็นไหมเราใช้ทักษะคำว่าลองผิดลองถูกได้ตรงนี้ครับทุกคนครับ สรุปแล้วผมต้องมีเป้าหมายก่อนว่าจะทำเพื่ออะไร เช่น อยากดู quarter เห็นไหมครับ quarter มาเลยครับ quarter หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอยากดูตัวเลขสรุปที่เป็นผลรวม ผมติ๊กเลือกเน็ต เห็นไหมฮะ Excel ฉลาดเลยครับทุกคนครับ Sum of net นั่นคือเขารวมให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับ หลังจากนั้นทุกคนลองตั้งข้อสังเกตที่ตรงนี้ที่ผมชี้ครับ เป็นคำว่า quarter ใช่ไหมครับ แต่ในช่อง เอ สาม ตรงนี้มันเป็นคำว่า row label ทุกคนครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากให้ช่อง เอ สาม ที่ผมชี้อยู่ตอนนี้เป็นคำว่า quarter เติม s แบบนี้ด้วย วิธีทำทุกคนครับ เลือกเมาส์ไปที่ช่องใดช่องหนึ่งเหมือนเดิมให้โดนตารางนี้นะครับ แล้วไปที่ดีไซน์ด้านบนตรงนู้นทุกคนครับ คลิกลงไปครับ หลังจากนั้นเล็งไปที่คำว่า report layout adjust the report layout ปรับแต่งรายงานนั่นเองทุกคน คลิกลงไปครับ แล้วทุกคนเลือก choice ที่ สอง ก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม คลิกลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าต้องการทดสอบอีกครั้งหนึ่งคลิกไปที่ report layout ลองเลือก choice ที่ หนึ่ง ครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ชีวิตเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน layout สำเร็จรูปทุกคนครับ หลังจากนั้นทุกคนตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ เขาจะยืมเอา Format as Table ก่อนหน้านี้มาด้วยใช่ไหม ตารางสวยๆ ทุกคนครับ คลิกลงไปครับ ผมก็เลือกมาสักแบบครับ นี่ครับทุกคนครับ ผมก็ได้รายงานสรุปแบบย่อๆแล้วครับ ที่เหลือก็คือจะเป็นเรื่องของตัวประกอบทุกคนครับ ทุกคนคลิกไปที่คำว่า analyze ตรงนี้ก็ได้ครับ ปั๊บ ถ้าไม่มี analyze ก็จะเป็น option นะครับ บางเวอร์ชันตั้งข้อสังเกตเป็นหลักครับทุกคนครับ แล้วทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ insert slicer คลิกลงไปครับ แล้วผมก็เลือก quarter เหมือนเดิมทุกคนครับ คลิกปุ่มโอเค จบข่าวที่เหลือผมก็ใช้เมาส์ลากไปแปะตรงไหนก็ได้ถูกต้องไหมครับ ผมคลิกลงไปที่ช่องว่างๆ ผมคลิกลงมาที่ quarter ตรงนี้ ทุกคนตั้งข้อสังเกตได้ใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไรครับ คอนเซปต์ก็คืออะไรครับ อยากทำอะไรที่ไหน เอาเมาส์ไปเลือกที่นั่นก่อน เช่น อยากทำที่ตาราง เอาเมาส์ไปคลิกที่ตารางก่อน อยากได้อะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้ คลิกตรงนี้ก่อน แล้วตั้งข้อสังเกตตรงนู้น อยากได้อะไรเพิ่มเติมที่ตารางนี้ คลิกลงไปในตารางนี้ก่อน แล้วไปที่แถวโน้น อะไรแบบนี้ทุกคนครับ คอนเซปต์เริ่มต้นเป็นแบบนี้เลยครับ ที่เหลือผมอยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกครับ อยากได้กราฟ แสดงว่าเมาส์ผมควรอยู่ที่ตรงนี้ หรือควรอยู่ที่ตรงนี้ หรือควรอยู่ที่ตรงนี้ ทุกคนต้องใช้หลักตั้งข้อสังเกตก่อนทำนะครับ กราฟของเราก็น่าจะมาจากแถวๆนี้ถูกต้องไหมครับ ผมเลือกช่องใดช่องหนึ่งข้อพอ แล้วไปที่ insert ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับผมขอเป็นกราฟ ผมขอเป็นกราฟแบบไหนดีครับ เนี่ยฮะ กราฟแท่งก็ได้นะชี้ดูก่อนก็ได้ทุกคนครับ เรียนรู้จากการชี้ครับ นี่ฮะ ถ้าผมไม่อยากได้ล่ะ ผมก็เลือกก่อนใช่ไหม แล้ว undo เห็นไหมครับ ถอยหลังได้เลยทุกคน ผมเลือกอยู่ที่ช่องใดช่องหนึ่งในตารางนะครับ อย่าลืมครับ insert ขอกราฟรูปนี้ดูสิ อ่า นี่ฮะ กราฟวงกลม อยากตกแต่งกราฟเพิ่มเติม ผมก็เลือกอยู่ที่กราฟใช่ไหม แล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตที่คำว่า analyze design format เห็นไหมครับ เราเลือกอยู่ที่กราฟนะครับ แล้วไปที่ design ก็ได้ทุกคนครับ ตัวช่วยในการออกแบบ ผมคลิกลงไป เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ ตอนนี้การนำเสนอของผมก็จะมีตัวประกอบเข้ามาช่วยในการมองเห็นภาพของข้อมูลนั่นเอง สำหรับในส่วนสุดท้ายผมขออนุญาตแนะนำคอร์สออนไลน์บน SkillLane ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์แปะไว้ให้ด้วยครับ คอร์สนี้ครับ Excel เพื่อเตรียมตัวสอบเข้าทำงาน เรียนได้ฟรีครับคอร์สนี้ครับ สาม ชั่วโมง ซึ่งเนื้อหาก็จะรวบรวมเอาประสบการณ์ที่ผมเจอครับทุกคนครับ มาแชร์ในคอร์สนี้ แบบสั้นๆ ง่ายๆ กระชับ คลิปไหนที่ดูแล้วอาจจะงงบ้างก็ถือว่าดูเพื่อรู้ไปก่อนก็ได้ เพราะคอร์สนี้เรียนได้ตลอดชีพทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องการเก็บเกี่ยวประสบการณ์พื้นฐานที่สำคัญขั้น Basic ที่สำคัญรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจ ผมก็จะมีอีกคอร์สหนึ่งที่จะแนะนำครับทุกคนครับ Excel Database ตามนี้เลยครับ จัดการข้อมูลทำรายงานอัตโนมัตินะครับ สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ตรงนี้ผมก็จะมีให้ทุกคนเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ รู้จัก Excel แบบคนสนิทนะฮะ รู้จักฟังก์ชัน รู้จักสูตรนะครับ จนไปถึงตัวอย่างการแก้ปัญหาเจอปัญหาต่างๆ ตามนั้นเลยครับ รับรองว่าทุกคนจะได้ฐานความรู้ที่สำคัญบน Excel ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม